ปะทะเดือดแพรรี่โต้ท่านจันทร์ลั่นมันไม่เกี่ยวกับเพศสภาพ จนชาวเน็ตวิจารณ์สนั่น ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทางแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรได้มีการออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับท่านจันทร์แห่งสำนักสันติอโศกพร้อมแนบคลิปวิดีโอของท่านจันทร์วิพากษ์วิจารณ์โดยยกตัวอย่างอดีตเปรียบธรรม9ประโยคสึกออกไปเป็นหญิงและกระเทย แต่กลับได้รับการตอบรับจากคนในสังคมส่งผลให้เกิดยอดไลค์และยอดขาย ท่านจันย้ำว่ากรณีดังกล่าวถือว่าเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น โดยทางด้านแพรรี่โพสต์ข้อความโต้โดยระบุรายละเอียดว่าหมายถึงดิฉันหรือเปล่าคะคุณจันสมัยเป็นพระดิฉันก็ไม่เคยแสดงอาการรังเกียจคุณนะ คุณลืมไปหรือเปล่าคะจำวัดห้องเดียวกันก็เคยจำร่วมกันมาแล้ว แม้คนพุทธในสังคมจำนวนไม่น้อย จะมองว่าพวกคุณมันนอกรีตแต่ดิฉันไม่เคยคิดแบบนั้นค่ะ ดิฉันมองว่าเสรีภาพทางศาสนาก็คือเสรีภาพสำรวมบ้างเถอะค่ะ ดิฉันอยากฝากว่าก็เหมือนกันค่ะ เสรีภาพทางเพศมันก็คือเสรีภาพเหมือนกัน คุณอย่ามายุ่งเกี่ยวกับเพศสภาพ หรือแม้แต่การเลี้ยงชีพอย่างสัมมาอาชีวะ มันดูเป็นการวิจารณ์แบบคนไร้สมองมากไปหน่อย หรือคุณอาจจะซึมซับนิสัยขี้เหยียดจากเจ้าสำนักของคุณ โดยคุณไม่รู้ตัวก็ได้ ดิฉันยังไม่เคยไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับการโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง หรือการพยายามทำตัวเยี่ยงสมณะ แต่ดูยังไงก็ยังห่างไกลอยู่มากของคุณเลยนะคะ อย่าทำตัวเป็นคนถือสากปากถือศีลปฏิเสธรับเงินรับทอง แต่ของอำนวยความสะดวกทุกอันทันสมัยทุกอย่างเป็นต้น จนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กว่า 3,000 คอมเมนต์กันเลยทีเดียวค่ะ